เย้ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่แอมกับพี่ตั๋วชอบมากเลยเพราะอย่างที่บอกไปว่าหมดแล้วค่ะ ถ้ารายการเรามีอีกช่วงหนึ่งเราจะไม่ได้ทำนะคะว่าพี่ตั๋วกินไปเกือบหมดแล้วค่ะน้องๆค่ะ
เพราะว่าวันนี้อุปกรณ์ที่เรามีคือนม
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็มีคุกกี้ด้วยนะครับนี่
ใช่แล้วมีนมนะคะหนึ่งเลยก็คือนม
ครับ
นะแล้วก็น้ำแข็งพี่ตั๋ว
มีน้ำแข็งด้วยนะครับสามอย่างแล้ว
แล้วก็วันนี้เรามี
อย่างที่สี่เป็นไซรัป
วานิลา ไซรัป
นะครับ
เป็นน้ำเชื่อมกลิ่นวานิลานะคะที่เราจะใช้วันนี้แล้วก็นี่ค่ะคุกกี้แสนอร่อย
ใช่ครับ วิธีการของเรานะครับ
ทำไงคะพี่ตัว
เริ่มจากใส่น้ำแข็งก่อนไหม
ใช่ใส่น้ำแข็งใช่ก็คือน้ำแข็งหนึ่งแก้ว
น้ำแข็งหนึ่งแก้วใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะครับเราต้องมีอุปกรณ์เครื่องปั่นด้วยนะครับ
น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ เรากะเอา เนาะเพราะว่าเราทานกันสองคน
ใช่
ก็ประมาณ2แก้วนะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยอึ๊บหนึ่งสอง
อ่ะพี่ตัว เอาเลย
พอใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วอึ๊บมาพอดีนะครับ
โอเค
ต่อไป อุปกรณ์สำคัญนมแล้วก็คุกกี้
นม ใช่แล้วแต่ว่าทานก่อนเลยได้พี่ตัวทานเลย
ก็ เนี่ย
พี่แอมกะเอาเนาะแต่ว่าความจริงแล้วก็น่าจะอะไรนะคะ
คุกกี้แล้วก็นม
แล้วยังไงคะ อ๋อปั่นในปากเลย เรามาทำวิธีที่ถูกต้องกันดีกว่าค่ะน้องๆค่ะ
แบบนี้ ไม่ค่อยอร่อยนะน้องๆ
ใช่ต้องปั่นดีกว่า
เข้าเครื่องปั่นดีกว่าเข้าเครื่องปั่นนี้ดีกว่า
ส่วนผสมโดยประมาณความจริงแล้วนะคะก็คือน้ำแข็งเนี่ยประมาณ1แก้วเนาะ1 แก้วที่เราจะทานกันแล้วก็
ของ
นมสดก็ประมาณ5ออนซ์นะคะแล้วก็นี่ไซรัปพี่ตัวใส่
ใส่ไซรัป
ไซรัปนี่ความจริงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะแล้วแต่
ครับ
ความหวานที่เราชอบเป็นยังไงคะพี่ตัวชอบหวานไหม
ไม่ครับชอบไม่หวานมากครับ
ไม่หวานมากนะ
เพราะพี่ตัวหวานอยู่แล้ว
โอเค โอเค
ใส่เข้าไป
ใส่แค่นั้นโอเคค่ะ
ต่อไป คุกกี้ครับ
ปั่นก่อนปั่นนมก่อนไหมแล้วค่อยใส่คุกกี้เข้าไป
ต้องปั่นก่อนใช่ไหม โอเคมาลองเดี๋ยวเริ่มปั่นเลยนะหนึ่งสอง
อ่ะ ต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าเราสองคนทำ
นี่นะครับปั่นได้แล้วต่อไปใส่คุกกี้นะครับอึ๊บ้อึ๊บ
อ่ะ ใช่แล ว ฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวกันนะ ฮึบฮึบมันต้องกดอะไรเนี่ยอ๋อโอเค
ใส่เข้าไปกี่ชิ้นนี่เอาไปนี่เลยหนึ่งสอง เฮ้ยตกใจอ่ะ
ทำไม
สองแถว สองแถวจะชนไหม เอาไม่เหลืออยู่สองแถวนะครับน้อง
ปั่นดีกว่ามุกก็ไม่ผ่าน พี่ทำเป็นว่าพี่ไม่ได้ยินนะมุกเมื่อกี้
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
ต่อหนึ่งแก้วก็ประมาณ5ชิ้นก็ได้เนาะ
ครับผม หนึ่งแก้วห้าชิ้นนะ
พี่ใส่ไป 3 แล้วใช่ไหม อย่างนี้เรา2แก้วก็
ใส่อีก
10ชิ้นนะ
โอเค
2แก้ว
เข้าไปเลย เห็นไหมพอใส่เยอะแล้วสีเปลี่ยนเลยนะครับน้อง่ๆ
ใช คือน้ำลาย ทานกันเลยดีกว่า
เสร็จเรียบร้อย
นี่ไงอย่างที่พี่ตัวบอกไว้ว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบทานนมหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่ทานนมยากเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวช่วยนะคะพี่ตัว
นี่เลย
แต่จริงๆพี่ตัวไม่ต้องช่วยเลยพี่ตัว ทานแบบที่พี่ตัว ทำให้เราดูเมื่อวานเมื่อกี้เนาะ
โอเค นี่
อ่ะ ลองดูซิว่ามันจะอร่อยขนาดไหนฝีมือพวกเรา
แล้วก็มีหลอด
อ้าว อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
เดี๋ยวต้องพี่แอมต้องทานอ่ะ
อ๋อเหรอ มันอร่อยใช่ไหม ทำไมพี่ตัวทำได้แล้วล่ะ
มันมีกลิ่นวานิลาด้วยอ่ะ
อ้าวก็เราใส่
เออถ้าใส่ไซรัปวานิลาเนาะ
ใช่เราใส่ไซรัปวานิลาลงไป
เดี๋ยวเอาหลอดนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ติดคุกกี้
โอ้ อร่อยเนาะ ครับ
อุ้ย
อ๋อแต่คุกกี้มันเริ่มออกมาข้างบนแล้วเห็นไหม
ความจริงถ้าเราปั่นคุกกี้ไม่ละเอียดเราก็สามารถทานเป็นแบบเอาช้อนตักก็ได้เพราะว่าคุกกี้แบบ
เนาะ นี่ไง ใช
ยังเป็นก้อนๆอยู่
่ นี่ นะครับเดี๋ยวตัวสาธิตกินให้ดูวิธีการกินให้อร่อยคือยังไงรู้ไหมฮะ
ยังไงคะเนี่ยลองดูสิคะ
แล้วนะโอ้
อ้ายไม่ใช่ค่ะผิดที่ค่ะปากค่ะพี่
ย มุกมุกมุกแน่
เอามุกอ่ะมุก
วิธีการกินให้อร่อยต้องกินกับอะไรรู้ไหมครับกินกับคนที่ใช่ครับ
อ่า
แต่วันนี้พี่แอมมันไม่ใช่อ่ะครับ
มันเลยไม่อร่อยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับอร่อย
อืม
พี่แอมไม่ <laughs> พี่แอมแล้วเวลากินอ่ะทางที่ดีอะไรอย่าคุยกันเวลากินเนาะ
อืม โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเรากินไม่หมดนะครับ เราต้องค่อยๆกินกินเสร็จก่อนแล้วค่อยคุยดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวสำลักคอเข้านะครับไม่ดีนะ สุดยอดเลยเนี่ยแหละครับเมนู
ไม่พี่อยากเล่นอันนี้บ้างอ่ะทำไมตัวมีอันนี้อ่ะทำไมพี่ไม่ได้เล่นอ่ะ
รอครับ
ไหนเอาหลอดให้พี่ได้ไหมคะ
ได้
ตัวเติมได้นะจริงๆคืออันนี้ทานเยอะได้น้องๆไม่ต้องกลัวอ้วน
นี่นะครับ
จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกันนะคะ
แต่มีไอเดียนะสำหรับคนที่อยากจะลองปรับสูตรนะครับอาจจะใส่ น้ำที่เป็นน้ำหวาน เป็นพวกเฮลบูบอยพวกสีต่างๆแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราอาจจะ
อุ้ย แบบนี้ค่ะ
ใช้ <laughs> พี่แอมเล่นแล้วเหมือนมากเลยอะครับ
กินแล้วหนวดขึ้นค่ะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
นี่คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะในการที่จะทำให้ลูกทานนม
เนาะ
จริงๆคือเด็กๆเขาชอบอะไรนิดหน่อยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าพี่ตัวไม่มีหนวดน้องอาจจะไม่อยากทานแต่พอพี่ตัวมีหนวดปุ๊บ
ครับ ครับพี่โตก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พี่โตก็กินคุกกี้ว่า
อร่อยอร่อยจริงๆน้องๆต้องลองทำดูนะคะอร่อยจริงๆค่ะ
สุดยอดมากเลยครับ เนี่ยครับ เราก็ได้คุกกี้แล้ว
นอกจากเราได้ทานขนมที่เราชอบแล้วแน่นอนว่าคือนมส่วนประกอบหลักมีประโยชน์แน่นอนครบ5หมู่วิตามินแร่ธาตุอย่างที่บอกนะคะพี่ตัวครบหมดเลย
ใช่แล้ว
แต่ว่าที่สำคัญน้องๆต้องทานข้าวให้อิ่มก่อนนะคะแล้วค่อยทานนมนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันอิ่มก่อนไม่ได้ทานข้าวเราก็จะได้พลังงานไม่ครบที่เราต้องใช้ในแต่ละวันด้วยนะคะน้องๆ
ใช่แล้วนะครับแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวเราลองมาเพิ่มเติมถ้าความพิเศษของเมนูนี้นะครับ
ความสนุกสนานใช่ไหมเอาสีอะไรดีเอาสีอะไรดีไหนๆวันนี้เรามีสีผสมอาหาร
เอาสีเทา
ไม่มี
เอาเหรอ
จะเล่นมุกเทาอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่
พี่แอมลองสีแดงนะหยดลงไปนะเอากี่หยดดีอุ้ยโอเคแค่นี้พอ
ครับ แล้วก็ปิดฝานะครับผม
ปั่นเลย
นี่เลยฟึบ 1 2 3 นี่ ดูสีนะดูสี
น่าทานขึ้นเยอะเลยอ่ะ เ
นี่เลยแก้วนี้เลยครับ แต่ว่าสีแดงผสมสีฟ้า
สวยดีเหมือนน้ำสตรอเบอรี่เลยอ่ะ
โอ้แต่จริงๆมันคือโอริโอนะครับ
แต่รสชาติเหมือนเดิม
นี่
เพิ่มเติมคือความสวยงาม
แต่นี้ก็คือสีแดงนะครับ
ใช่แล้ว
ผสมเข้าไปเป็นสีเทา
เทาอะไรคะ
สีเทาเล่นไปแล้ว
อ๋อเล่นไปแล้วไม่เล่นแล้วนะโอเคนึกว่าจะเล่นอีกก็รอรับมุกอยู่ไง
อืม
อร่อยไหม
อืม
ไหนชิมบ้าง
อืม
ไหนชิมบ้างทำไมพี่ตัวไม่ยอมแบ่งอ่ะมันอร่อยใช่ไหม
อืม ให้ชิมก็ได้ชิม
โอ้
ก็ได้ครับ
อืม ก็ทวนส่วนผสมกันนิดนึงนะคะก็มีนมใช่ไหมน้องๆนมสดนะคะแล้วก็น้ำแข็ง
อร่อยไหม ครับ
แล้วก็น้ำเชื่อมไซรัปนะคะ
ครับพี่ตั๋วให้เทียบดู
แล้วก็มี
ระหว่าง อันที่ผสมสีกับอันที่ไม่ผสมสีนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับอันนี้สีชมพู
คุกกี้
อันนี้สีเทา เทาจะได้ชอบเธอเธอจะได้ชอบเราอันแน่
เธอจะได้ชอบเรา หมายถึงว่าชอบกินนมปั่นนี้ไม่ได้ชอบพี่ตัว
ถูกต้องครับ ถูกต้องนะฮะชอบพี่ตั๋วด้วยก็ได้นะครับ
<laughs> ไม่จะบอกว่าความจริงแล้วพอเราใส่สีเข้าไปมันเป็นลูกเล่นที่ทำให้เด็กๆชอบได้ด้วยนะคือหมายถึงว่าเราปั่นเสร็จใช่ไหมนี่เป็นสีขาวสีเทา
ใช่ ใช่
ก็ใส่สีลงไปแล้วก็ได้สอนให้น้องๆจำสีได้ด้วยสำหรับเด็กวัยที่กำลังเตาะแตะกำลังหัดจำหัดเรียนรู้
ใช่ครับแต่สีที่ผสมต้องเป็นสีผสมอาหารเท่านั้นนะครับก็จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับงั้น
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเรามาดื่มนมกันให้หมดดีกว่า
ใช่แล้วเพราะวันนี้เป็นวันดื่มนมโลกชนแก้วกันก่อนแล้วน้องๆอย่าลืมดื่มนมออกก่อนออกไปโรงเรียนนะคะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับและที่สำคัญอย่าดื่มนมโดยการที่ใช้เป็นแบบอาหารเช้าอย่างเดียวต้องมีอะไรรองท้องทานข้าวให้ครบ5หมู่นะครับแล้วค่อยดื่มนมเป็นตัวเสริมนะครับ
ใช่แล้วค่ะไปโรงเรียนจะได้ตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็เข้าใจคุณครูได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าพอร่างกายพร้อมสมองเราก็พร้อมที่จะรับรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ
ครับ ใช่แล้วครับวันนี้หมดเวลาของ Kids D do dee แล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับเวลา 7:30 ถึง 8 โมงนะครับลองมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรสนุกๆมาให้น้องๆดูบ้างนะครับ
อร่อยมากจนไม่อยากพูดเลยอ่ะงั้นลาไปก่อนเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชนแก้วชนแก้ว